สวัสดีครับ ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิถีชีวิต แบบ Luk Esan 1,000,000% ครับ บรรยากาศบ้านๆ ในมื้อที่เช้า ในเช้าที่หนาวๆ ครับ มีหยังสิให้เบิ่งครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับเด้อ นี่ครับ พากันมาเบิ่งครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านๆ อีกเทื่อ อีกอย่างหนึ่งครับ พี่น้อง มีไผฮู้จักแน่ครับว่าพ่ออุ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ครับ
พ่ออุ้ย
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 ครับ ฮ้องพ่ออุ้ยละเด้เจ้ <laughs> มันอุ้ยเฮ็ดหยังนี่ครับผม เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังครับนี่
ไถหญ้าครับ
ไถหญ้า ไถหญ้าเนาะ
ไถหญ้า
ไถไว้ใช้เองบ่ครับ
ใช้เอง
ใช้เอง
มีพี่น้องมาขอก็ขาย
อ๋อ ขาย
เขาถ้าซื้อก็ขาย
อ๋อ ขาย
ถ้ามันเรียกผู้เจ้าหั้นนะ
ครับผม
เรียกใส่เจ้าของแล้วก็ขาย
อ๋อ ครับ
คันบ่เรียกก็แม่นบ่ได้ขาย
ซื้อขายกันจั่งใดเนาะครับอุ้ย
ขายกันไถละ 20 บาท
ไถละ 20 บาทเนาะ
ก็บ่แพง
บ่แพง
10 บาท
ไถหญ้านี่ก็เคยเห็นแต่ยังน้อยอยู่เด้ เห็นเฒ่าพ่อ
เพื่อสิได้ 100 หนึ่งก็ตั้งห้าไถ
<laughs> ไถปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เห็นพ่ออุ้ยเพิ่นนั่งไถอยู่หลายมื้อแล้วล่ะ ว่าสิย่างมาส่องเบิ่ง แต่พอดีมื้อนี้ได้โอกาสครับ ตื่นแต่เช้าตั๊ว ตื่นทันเพิ่นตั๊ว สวยมากก็ไปสวนเนาะครับ
สองมื้อเลยบ่ได้เข้าเลย
อ๋อ ครับ
เป็นไถหญ้า
ครับ โอ้ ไถเร็ว
บ้านกันแถวโคกจาม
ครับ
ก็ลืมเบิ่งว่าจามมีไม้จักตัว ไม้สามตัว คือว่าจามหญ้า จามเฟียงไหม
จามเฟืองใส่ไม้ซี่ครับ
ซี่บ่
ซี่ครับ กาดเครื่องนำ น้ำแข็ง
อ๋อ
เพราะว่าเขาทักขัดเด้
ถ้ามีอันนี้ก็มีโอกาสก็สิไปเบิ่งพ่ออุ้ยเพิ่นจามเฟียงอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อันมื้อ
บ่เคยจักเทื่อจะว่าจามแบบเด้อ
อ๋อครับ
อันจามเฟืองผมเฮ็ดเป็นอยู่ มันขัดเด้ ขัดคือเฮาอันถักกัน อันนี้นะครับ
ก็มัดจุ่มกันทีแรก
แม่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จามไปเลยเด้ เพิ่นสอดลง ขัดขึ้นแบ่งกันคือกัน แล้วมันสิมาพาดตัวหางมันอีก ถ้าอยากให้มันแข็งนะ
โอ้
เดี๋ยวค่อยมาแลกเปลี่ยนกันกับอุ้ยเพิ่นเนาะ
จาม
เห็นแต่พอเฮ็ดแล้วเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ จามเอา เขาเจ้าเลยว่ามักง่ายคือบ่ไผหญ้าเอาจังซี่นะ หญ้านี่เพิ่นก็จามแต่พอครับ
เออ จาม
คือเฮาเฮ็ดมุกเอาไก่มุกหยังไวๆ นะครับ
อัน
พ่อแล้วมาเฮ็ดหยังง่ายๆอยู่ในบ้านบ่ได้มักหยังยากที่เฮ็ดใส่แล้วปีหน้ามันก็หก แล้วบ่ค่อยไผ
เสือกที่เอามาไพนี่เฮ็ดจากหยังครับอุ้ย
ปอทามมัน
ปอกระทาม
ปอในกระทามนะ
ปอในกระทามเนาะ
ปอเฮาบ่ได้ปลูกมันดอกอันนี้
กระทามนี่คือไอ้
ทาม
เวิ้นน้ำเนาะ น้ำว่าน้ำมันขึ้นจังซั่นบ่ครับ เป็นกระทามเนาะ
ของ
ทาม ปอทาม
ครับผม จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อครับเด้อ นี่ครับ มาเบิ่งวิถีอีสานเฮา ไพหญ้า ไพแล้วก็ไปมุงเฮือนมุงซานเนาะ สมัยก่อนเนาะครับ อุ้ย มุงคอกไก่
โบราณตะกี้เพิ่นแฮงเกี่ยวตัวนี้
ครับ
แฮงไผ บัก 100 ไผก็บ่พอเฮือนหลังหนึ่ง
<laughs>
เออ เฮือนพันตะกี้
ครับ
คุมื้อนี้ดอกเฮือนหญ้าเฮามันจะเบิดแล้ว
ครับ
มันบ่มีแล้ว
เบิ่งทรงคือง่ายเด้ครับเด้ แต่ว่าบัดไปเฮ็ดแท้ๆ จักสิเป็นคือจั่งอุ้ยเพิ่นเฮ็ดบ่บุนี่
ถ้าเฮาเฮ็ดดังมันสูงเนาะ มันสิอยู่ได้ฮอด 4 ปีพุ้นเด้
แม่นครับ
3 ปี 4 ปี
แม่น แล้วก็เฮากบถี่ๆ แน่
เออ แต่มันคำไผใสนี่ สิให้มันเอาสั้นกว่านี้ก็ได้ไง
มันสิทับเลย เฮาสิบ่ได้ทับหางหลาย
มันจังมั่น
แม่นครับ
เพราะว่าคำเฮามุงยืดหลายมันก็หัว แม่น หางมันวิดกันเลยซะ วันนี้เฮาก็ต้องมุงติดๆ กัน อย่างไกลกันก็บ่เกิน 20 เซน
ประมาณนั้น
30 เซน บัก 4 ปี 5 ปีนี่
พูดแล้ว
อยู่ได้
ดั้งสูง ดั้งสูงๆ นี่มุมมันสิแหลมแม่นบ่ครับ มุมมันสิแหลมเนาะ ฝนมันก็สิกายไปซั่นเนาะครับเนาะ
ตกมาสิบ่ค้าง
ค้างก็กายจุดเนาะ
กายจุด
ครับ โอ้ นั่นคือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผู้เฒ่าของเก่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะครับเนาะ หาเบิ่งยากแล้วครับ เฮือนไพหญ้านี่
มันสิอยู่ได้ฮอด 4 ปีหรือ 5 ปีไปพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาได้นี่ก็ได้
เบิ่งวิธีไพแล้วก็สิ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเบิ่งตัวที่เพิ่นไพสำเร็จไว้แล้วครับผม เดี๋ยวติดตามครับ ไพสำเร็จแล้วสิเป็นจั่งใด สมัยนี้ไพละ 20 บาท สิแพงสิถูก ไปเบิ่งนำกันครับผม เนี่ยครับ นี่แหละครับ ไพแล้วหมาดๆ เมื่อกี้หว่าง 5 นาทีขึ้นหลังหั่น 10 นาทีขึ้นหลังครับ เบิ่งพ่ออุ้ยลาวไพไว้
เอ้ย ยกเบิ่งก็ได้ตัวนี่มัน
ก็สิหาไม้ก่อน ก็สิหาปอทาม
ไพหญ้ามาตรฐานมา มันสิบ่สอด
เออครับ
ไม้ของแท้ ไม้ก้านหญ้า เฮาเอิ้นนี่ ไม้ก้านหญ้านี่
เออ ไม้ก้านหญ้า
ก็เป็นของธรรมชาติ เป็นของแท้
ของแท้
บ่ได้ใส่ไม้ไผ่
เนี่ยครับ เพิ่นเตรียมมาครับ ไม้ก้านหญ้านี่เนาะ ไม้ก้านหญ้าเนาะ นี่ไม้ก้านหญ้านะครับ เพิ่นเอาขึ้นรางไว้นี่
ยังใส่ไม้ไผ่อยู่
2 4 6 8 10 12 14 15 ไพแล้วครับ แต่กว่าสิได้มาเป็นไพนี่ก็เพียครับ เริ่มต้น ขั้นที่สอง ตัดแล้วก็สางเป็นมัดมาไว้จั่งซี้ครับ เนี่ยครับ
แต่บางคนก็มาไพแต่ว่าบ่ทนดอก แต่ก็ได้คือกัน
นะครับพี่น้อง เบิ่งจ่อๆ เบิ่งว่าพ่ออุ้ยเพิ่นเฮ็ดจั่งใด กำขึ้นมาปุ๊บ ดึงปั๊บ สอดลงใต้ ลักปั๊บ หักขึ้นมาปั๊บ โอ้ เฮ็ดเบิ่งคือง่ายๆ ขนาด บัดมาเฮ็ดจั่งใดสิบ่หมุนอุ้ยปุ้ยแต่เนาะผู้กล้าเฮ็ด <laughs> หนาวนะครับเนาะอุ้ยนะครับ เช้ามาเนี่ย
ก็หนาวอยู่เด้
หนาวอยู่
เย็นอยู่
ครับผม
และวิถีชีวิตของชาวบ้าน อยู่กันเรียบง่าย
ครับ วิถีชีวิต
มักง่ายๆ ออกจากนี้ก็ไปหาอยู่หากินใส่ปากใส่ท้อง
ครับ
ค่ำมาแล้วก็นอน
ค่ำมาแล้วก็นอน
ครับ ปากท้องบ่อิ่มบ่ได้
ปากท้องบ่อิ่มบ่ได้ว่าซั่น
สึกให้ครอบครัวละ
ครับ
ปากท้อง
สุดแล้วก็ครอบครัวเนาะครับเนาะ อุ้ยเนาะ ครับ ครอบครัว ลูกหลาน เลี้ยง
ไปโรงเรียนนี่
ครับ โอเคเนาะครับพี่น้อง พาให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยมาเล่นนำ ค่อยมาคุยเล่นนำอุ้ยเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เบิ่งเรื่อยๆ สิไปเบิ่งตอนเอาไปใช้งานอยู่ดอกเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซะก่อน สวัสดีครับผม ครับ